ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวาให้มา บันดล
เออบักบ่าวอุดรมึงตายบัดที่นี่ล่ะ
เป็นคนประเทศลาว
ตายบัดที่นี่ล่ะ
เป็นคนประเทศลาวเป็นคนประเทศลาวแล้วก็แกได้แฟนเป็นคนไทย
จุกรู L1มาแล้วคุณจีน้อยเว้าเรื่องบักบ่าวอุดรเจ้าของร้านสิให้จัดการมาที่นี่
ไปบอกว่าให้เขาทำคลิปขอโทษผู้หญิงทุกคนที่เขาด่าน่ะ ให้ขอโทษจากใจ
ว้าว มันสิกล้าบ่
แล้วก็อย่านั่นแหละหนู จัดการมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่วันเนี้ยบ่ายสามแหละบ่ายสามที่อเมริกาไม่รู้ว่ามันกี่โมงต้องถามบกหมูน้อย
อืม
ว่าบ่ายสามจะไปไหนเขาจะเข้าไปคุยเจ้าของร้านก็จะเข้าไปคุย
อุ้ย
กับ
สิบ่เจอนั่นกับประกันนั่นบ่าวอุดรเลยบ่
ที่บ้านเลยนะเขาจะเข้า เอ้า ก็เข้าไปเจอก็บ้าอุดรเหรอเพราะว่าเจ้าของร้านไง
เจ้าน่ะน่ะ เจ้าน่ะ
ฮะ จะไปเจอก็บ้าอุดรยังไงบ่แม่นหนูก็ไม่ได้ไปเจอหรอกหนูไปอยู่
อืม
บ่ได้อยู่ใกล้บ้าอุดรเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ของบ่าวอุดรที่น่ารักทุกคนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ พี่ๆ FC บ่ต้องตกใจนะครับ ว่าเป็นหยังบ่าวอุดรถึงจะออกมาขอโทษคนพวกนี้นะครับ คนที่ บ่าวอุดร ได้ด่าเขาว่าเป็นกะหรี่ นะครับผม หลายๆช่อง YouTube นะครับผมพี่ๆ FC คงจะรู้จักว่าบ่าวอุดรนั่นด่าไผนะครับผม แต่ก่อนอื่นบ่าวอุดรอยากจะบอกว่า เรื่อง เป็นมาแบบใดนะครับผม เรื่องของเรื่องก็คือว่าที่บ่าวอุดรจะเอามาขอโทษนี่ คือ อีหมูครับผม มันเล่นงานบ่าวอุดรนะครับผม ทั้งที่เจ้าของนะครับผมอีหมูอ้วนนะครับ ทั้งที่เจ้าของเป็นคน เริ่มก่อน เอาตีนเหยียบหน้าบ่าวอุดรก่อนนะครับ แล้วบัดนี้ มาเล่นงานบ่าวอุดร ที่บ่าวอุดรออกมาขอโทษนี่ครับ บ่าวอุดรจะขอโทษทุกช่องที่บ่าวอุดรด่านะครับผม คือคนพวกนี้นะครับ ได้มุดหัวเข้ามา ใน Facebook ของร้านที่บ่าวอุดรอยู่นะครับผมไปบอกเจ้าของร้านนะครับผม ก็นั่นล่ะ บ่าวอุดรก็เลยบ่อยากจะให้เจ้าของร้าน เพิ่นนี่ ลำบากใจ นะครับบ่าวอุดรก็เลยจะมาขอโทษ คนพวกนี้นะครับผม นี่แหละครับเรื่องเป็นมาเป็นไปแบบนี้นะครับผม คนพวกนี้ เขาใส่ วิธีสกปรกมาเล่นกับบ่าวอุดรนะครับผมวิธีหมาของเขานั่นแหละครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่ขอโทษก็ให้ได้แต่ก่อนนะครับผม แล้วมื้อนี้นะครับ บ่าวอุดรก็อยากจะบอก พี่ๆ FC ทุกคนนะครับผม ที่บ่าวอุดรว่าเขากะลี ว่าเขาเป็นปอบ ว่าเขาเป็นเหี้ย นะครับผม อยากจะฝากบอกพี่ๆ FC ทุกคนนะครับผม มื้อนี้หลังจากจบคลิปนี้ไป คนที่บ่าวอุดรด่าเป็นกะลี กะสิเศร้าเป็นกะลี ภายใน จบคลิปนี้ครับผม สิเศร้าเป็นปอบ กับภายในคลิปจบนะครับผม สิเศร้าเป็นเหี้ยเป็นสัตว์ กับภายในคลิปจบลงนี่นะครับผม บ่าวอุดรก็แปลกใจนะครับ เป็นกะลีเนี่ยหายไวนะครับผม เศร้าเป็นไวก็โรคโควิดนะครับผมแปลกใจป่ะครับพี่ๆ FC เป็นได้ก็หายได้นะครับผมเป็นกะลีนะครับผม หายได้ภายในมื้อนี้แหละครับผม มื้อนี้บ่าวอุดร ก็จะมาเฮ็ดคลิปสั้นๆ แล้วฝากบอก หมูอ้วน คนที่เอารูป โพสต์ลงเหยียบหน้าบ่าวอุดร กรุณาไปลบคลิป4 มื้อที่แล้วออกให้นำ นะครับผม แล้วมื้อนี้ ฟังเด้อ ผม กับพวกที่ผมด่าไปว่าเป็นกาลี ผมจะหยุดด่า ภายในคลิปนี้ และผมก็ขอโทษ ที่ผมด่าไป นะครับผม ก็ขอให้เข้าใจกันตามนี้แล้วก็เลิกยุ่งต่อกันอีกต่อไปนะครับผม ขอโทษ คำใดที่หยาบคาย นะครับเพราะหยัง บ่าวอุดรบ่อยากให้เจ้าของร้านเพิ่นเดือดร้อนนะครับผม ต่างคนต่างอยู่นะครับผมบัดนี้ คงจะเข้าใจนะครับเนาะ ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกๆช่องที่ผมได้ด่าไป นะครับผม เอาละครับ PPFC ทุกคน บ่าวอุดรจะขอจบคลิปลงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเลิกแล้วต่อกันภายในคลิปนี้ จะบ่ด่าอีกต่อไป เศร้าเป็นกะลีแล้วนะครับบัดนี้ PPFC อย่าไปว่าเขาเป็นกะลีเด้อ ช่องใดว่าก็สร้างเขาบัดนี้ครับผมแต่ช่องบ่าวอุดรบ่มีคำว่ากะลี แล้วก็บ่มีคำที่จะด่าอีกต่อไป สวัสดีครับ
เพราะมีเพียงแค่ความจริงในใจ ใครใคร ผลักไสได้ตามอารมณ์ เที่ยวใส่ความโสมม แฝงในคารม จู่โจมทิ่มแทงทุกวัน เพราะมีเพียงแค่สองคนผัวเมีย ทนเลียบาดแผลให้กันและกัน เพียงหากินไปวันวัน ต้องมามีอัน ถูกเขา พาดพิง การช่วงชิงแสงความเป็นธรรม การกล่าวคำไร้ความเป็นจริง ใครรู้บ้างไหม หัวใจคนโดนพาดพิง ต้องนอนแอบอิง น้ำตาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เพราะมีเพียงแค่ความจริงในใจ ใครใคร ผลักไสให้โดนคมเขียว เพียงแค่คำคำเดียว เปรียบดังคมเขียวเที่ยวเฉือนให้ตายทั้งเป็น การช่วงชิงแสงความเป็นธรรม การกล่าวคำไร้ความเป็นจริง ใครรู้บ้างไหม หัวใจคนโดนพาดพิง ต้องนอนแอบอิง น้ำตาเป็นเครื่องยึดเหนี ยว เพราะมีเพียงแค่ความจริงในใจ ใครใคร ผลักไสให้โดนคมเขียว เพียงแค่คำคำเดียว เปรียบดังคมเขียวเที่ยวเฉือนให้ตาย ทั้งเป็น